ยามเบ็ด รอบแรก ครบ ทุกทุกหลัง รวมๆปลากับปลาไหล ก็น่าจะไม่ขาด โลกว่าๆได้ ผมกับแฟนก็ได้เดินมา ตรง โพไซดอน จุดที่เรา พากันนอนค้างคืน พอมาถึงโพไซดอน อ้นศิลปะกับแฟน ก็ได้พากันคั่วปลา พอคั่วปลาเสร็จก็เอาเกลือมาใส่ปลาแล้วก็ ทำการย่างปลา พอปลาเราสุก อ้นศิลปะกับแฟนก็ได้ เอาข้าว มากินกับย่างปลาร้อนๆ กินไปกินมา กินมาแล้วก็กินไป คุยกันไปเรื่อยคุยกันไปเรื่อย แล้วก็มีเสียงลม จากธรรมชาติ เสียงลมก็มีเสียงดัง